สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม เอาละครับน้องๆและวันนี้ครับเรามี mod พิเศษมาเสนอนะ ซึ่ง mod นี้นะครับมีชื่อว่า Parodybox Sprunki นั่นเองครับผม เอาล่ะ ซึ่งขณะที่เรากำลังเล่นนี้ มันเพิ่งออกมาได้ สิบเจ็ด ชั่วโมง และมันก็เขียนว่า ดับเบิลยู ไอ พี นั่นคือ Work in Process นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังไม่เสร็จดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขอบอกไว้เลยนะตรงนี้ครับ มันจะเป็น mod ต่อไปที่ขึ้นมาดังแน่นอนนะ mod นี้นะ เราการันตีแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า Parodybox Sprunki จะเจ๋งอย่างที่พี่จิ๊บพูดหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ โอเคครับน้องๆ และเขาก็ได้ทำไว้อย่างดิบดีนะครับ ทุกครั้งที่พี่จิ๊บบอกนะครับเอ่อ Incredibox เนี่ยจะแยกเสียงออกเป็น สี่ ส่วนนะครับ นั่นก็คือ Beat Effects นะครับ Melody แล้วก็ Voice นั่นเองนะครับผม เอาล่ะเขาแยกไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเรียงตามที่เขาแยกไว้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าแต่ละตัวจะร้องยังไง ตัวที่หนึ่งครับโอเรนจะเป็นยังไงไปดูกันแป๊บ โอ้โห โคตรหล่อเลยน้องๆ โอเรน โอ้ แต่งตัวอย่างดีฮะ อืม beat นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของ ดีเทค หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้น้องอ่ะ ตัวต่อไปครับ เรดดี้ฮะ แป๊บอ้าว เรดดี้ปึ๊บ อื้อหือ ใส่เสื้อบาส สปอร์ต อืม ทั้งไลท์ โอ้โห คนรวยครับ ใส่สร้อย อืม สร้อยดอลลาร์ โอเค เอ่อ เรดดี้ก็เล่นกอง snare ปกติของเขานะ อ่า ครูเกอร์ล่ะ ปึ๊บ โอ้โห ครูเกอร์ หมอหรือเปล่าวะ แต่งตัวเหมือนด็อกเตอร์ฮะ เฮ้ย ดีมากวันนี้บอกเลย ภาพสวยฮะ อ่ะ เอ่อ ตัวถัดไป ฟันบอทดูซิจะเป็นยังไง แป๊บ โอ้โห ฟันบอทน่ารักมาก อืม เขาน่าจะมีการปรับดนตรีนิดนึงนะครับ อืม โอ้โห มีการเบิ้ลกลอง double stroke <laughs> โอเค อ่า สุดท้ายเลยครับ เวเนเรีย แป๊บ อืม ว้าว เวเนเรียน่ารัก เดี๋ยวไปฟัง beat พร้อมกันทุกตัวครับว่าจะเป็นยังไง ไปฟังกันเลยครับจ้า อืม โอเคครับ และนี่ก็คือบีดนะ ครบทุกตัวครับ จะบอกว่าเอ่อน้องเขาวาดแสงและเงาสวยนะครับ แล้วก็ชุดสีก็สวยลงสีสวยมาก เพราะฉะนั้น mod นี้สวยครับ งดงาม ว้าว โอเค อ่า แล้วเราไปดูส่วนของเอฟเฟกต์ต่อเลยครับ เริ่มจากเกลนะ จะเป็นยังไงจ้าเกล โอ้โห เฮ้ย เป็น อืม เบสคล้ายๆกับแปดบิตนะ อืม เสียงดีครับ เสียงดี หลับตาฟังละ เสียงดีจริง โอเค ต่อไปเป็นบลัด เฮ้ย บลัดสวย ไม่ใช่สวยแบบนั้นนะ วาดสวย อืม และเสียงน่ารักด้วยนะครับ ปลองกองแกง ปลองกองแกง อ่า โอเค ตัวถัดไปกาโนด แวบ อืม เฮ้ย เสียงแปดบิตโคตรดีตัวนี้น้องๆ ว้าว เราชอบว่ะ เออ ทำ music โคตรดีฮะ อ่ะ โอแร็กซ์ จะเป็นยังไงจ๊ะ โอ้ย นึกว่าถ่ายรูป ยังไงจ๊ะ โอแร็กซ์ แชะ โอ้โห เป็นถ่ายรูป <laughs> น่าจะเป็นการถ่ายรูปนะ ไม่น่าจะเป็นการตีแฉนะครับ เออนะ โอ้ แชะ อือหือ ถ่ายรูปน้องๆนิดนึง สกายนะจ๊ะ จะเป็นยังไง แฟบ โอ้โห นึกว่าบอยแบนด์เกาหลี โอ้โห โคตรหล่อ และเสียงอย่างดีฮะ ว้าว มีการแวบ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 นี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นของ โอแว็ก หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า เสียงเอฟเฟกต์ทุกตัวจะเป็นยังไงจ้า อือหือ ว้าว เสียงดีมากน้องๆ โอ้โห ดีจริงอะไรจริงมอดนี้ โอ้โห โอเค โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับเอฟเฟกต์นะ เดี๋ยวเราไปดูเมโลดี้ต่อกันครับว่าจะเป็นยังไงฮะ เริ่มจากมิสเตอร์ซันแล้วกันนะแฟบโอ้โห ว้าว ว้าว บ่อยมาก เป็นการเล่นเครื่องสายนะครับ แต่มิสเตอร์ซันน่ารักมากบอกเลย mod นี้ แต่ตัวใหญ่ไปนิดนึง <laughs> โอเค เอ่อ จูเพอร์ ยังไงจ๊ะ โอ้บังเพื่อนลูก โอ้โห นี่มันท่านชายหรือเปล่าวะเนี่ย ทักซิโด้โคตรหล่อ อืม ว่าแต่ปากนายเป็นอะไรอย่างนั้น เออ อ่ะ โอเค เฮ้ย เดอโป้ถึงดี มิสเตอร์ซันเข้าไปลูก เงียบๆ อ่า โอเค ตัวถัดไป มิสเตอร์ทรีฮะ แป๊บ โอ้โห ต้นไม้ของเรา ว้าว แกรนเบนโนฮะ อืม ต้นไม้นี่คือทะลุจอนะ ไม่รู้จะสูงไปไหน โอ้ โอเค ตัวถัดไป ซิมอน แวบ อืม หล่ออีกแล้วฮะ โอ้ น้องเขาเน้นซาวแปดบิตนะ ใส่เสื้อกันหนาวแบบสเวตเตอร์เนี่ยครับไม่ใช่สเวตเตอร์ดิเขาเรียกอะไร คอเป็นขนแกะ อืม เสียงดีด้วย อ่า โอเค คุณเทนเนอร์ฮะ จะเป็นยังไงจ๊ะ ปึ๊บ อืม มาแนวแบบ พระเอกหนังเกาหลีอะ แต่ละตัว โอ้ เฮ้ย เพลงดีแน่นอนเลยว่ะ เรารู้สึกนะ โอเค ลองฟังเพลงพร้อมๆกันทุกตัวครับ ว่า เมโลดี้จะเป็นยังไง ว้าว ขนลุก โอ้โห มอดนี้เสียงดีมาก ยอดเยี่ยม อืม สิบเต็มสิบฮะ โอเค โอ้โห ดีทุกอันทั้ง beat ทั้งเอฟเฟกต์ทั้งเมโลดี้ทั้งเพลงทั้ง skin โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของ Voice นะ ตัวแรกสุดเลยก็คือ มิสเตอร์ Fun Computer ครับ ลองไปดูกันนะ เดี๋ยวพี่จิ๊บขอไว้ตรงกลางเลยครับ ปึ๊บ
Come on, come on, dance out, jump, dance, the rhythm is all in you. Take a chance, hands up high, feel the groove, sing with us and let's unite in this fun time. Come on, come on, dance out, jump, dance, the rhythm is all in you.
ว้าว เขาเปลี่ยนเนื้อฮะ
Take a chance, hands up high, feel the groove, sing with us and let's unite in this fun time.
เรามาแดนซ์ด้วย กันดีกว่าโอ้โห
Come on, come on, dance out, jump, dance, the rhythm is all in you.
สรุป อย่า หยุดเต้น
Take a chance, hands up high, feel the groove, sing with us and let's unite in this fun time.
เสียง เพลงมันกำลัง กระชากอารมณ์ โอ้โห
Come on, come on, dance out, jump, dance, the rhythm is all in you.
นี่มัน เวลา fun time ครับเวลา สนุกของน้อง
Take a chance, hands up high, feel the groove, sing with us and let's unite.
เฮ้เฮ้โอ้โห เจ๋งว่ะ อ่ะ เวนด้า เวนด้าอยู่ตรงนี้อ่ะ เวนด้า แบบ เฮ้ย เวนด้าน่ารัก เฮ้ย เรารอสิ่งนี้มานานแล้วฮะ เวนด้าจริงๆอ่ะน้องแบบ เขาเฮ่เฮ่อย่างนี้ใช่ไหม เขาต้องยกมือแบบนี้ถูกที่สุดเลยว่ะ เราชอบนะ เออ ทำดีทำถึง อืม พิงกี้ล่ะ แบบ โอ้โห น่ารักมาก พิงกี้ โอ้โห โบสีชมพูอย่างน่ารักฮะ อ่ะ เจวิน ยังไงพวก สุดท้ายแล้วนะ ปึ๊บ เจวิน เสื้อเอวลอยฮะ เจวินนะ โอ้ เหมือนจะก้มหน้าก้มตาทำอะไร โอเค ลองฟังเสียงไว้พร้อมกันทุกๆตัว จะเป็นยังไงจ๊ะ
Let's unite in this fun time. Come on, come on, dance out, jump, dance, the rhythm is all in you. Take a chance, hands up high,
ว้าว
groove, sing with us and let's unite in this fun time.
ดี มาก
Come on, come on, dance out, jump,
โอเคครับ ประมาณนี้นะสำหรับเสียง voice นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนะ มิสเตอร์ Black นะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันนะ มันน่าจะเป็น เอ่อ ในโหมด Horror ใช่ไหม เราจะ mix ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะขออนุญาต mix ในส่วนของ Daytime ก่อนนะ ลองดูซิว่าจะเป็นยังไง เริ่มจาก beat ก่อนแล้วกันฮะ โอเค beat น่าจะคล้ายๆเดิมนะ อ่ะอีหนูนี่ออก อ่ะอันนี้ออก โอ้โหเฮ้ยกองรัวอย่างมันเลย อย่างนี้นะครับ ขออนุญาตใช้เป็น สามกลองนี้นะ แล้วก็ เอฟเฟกต์ ดูซิ อืม เฮ้ย แค่นี้ก็เจ๋งแล้วว่ะ ลองสกายดีกว่าอะ สกายน่าจะดี ว้าว โอเค เรา mix ประมาณนี้ครับพี่จิ๊บ mix ประมาณนี้นะ เราใช้ โอเรนนะครับ Ready นะครับ Funbot Play นะครับ Mister Fun Computer อ่ากาโนดแล้วก็ Sky นั่นเองนะ อืม เป็นไงบ้างครับน้องๆ พี่จิ๊บ mix ออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนใครถ้าอยากไปเล่นเดี๋ยวพี่จิ๊บแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ใครอยากจะลองเปลี่ยนลอง ตั้ง sound นะครับก็ได้หมดเลยนะเออ ถ้าอยากได้ feel แบบไหนนะครับ ได้หมดเลยนะ ลองไปเล่นกันดูนะครับ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับการ mix ของ Daytime ครับ แป๊บ มาถึงเวลาเลยครับ เราจะมาเล่นในส่วนของ มิสเตอร์ Black นะ ดูซิ ว่าแกจะทำให้ฉัน stun ไปถึงไหนวะ แฟบ มา โอ้ มิสเตอร์ Black ร้องเพลงปกติ เฮ้ย เฮ้ย อือหือ Horror Mod is still being work worked on โอเคครับ อย่างที่บอกไปนะ มันยังเสร็จไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้น เราจะดูเท่าที่เขาทำนะ แต่ว่าถ้าเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวพี่จิ๊บจะมาอัปเดตให้นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราดูก่อนเลยนะ มิสเตอร์ Black อยู่ไหนวะ อ๋อ มิสเตอร์ Black ไม่อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มไล่เป็น Beat Effect Melody Voice เหมือนเดิมนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวที่หนึ่งนะ เอ่อ โอเรนนะครับ ดูซิจะเป็นยังไงโอเรน โอ้โห น้องๆ น้องเขาวาดแบบสมจริงมาก ดูดิ โอลินตาแตก <laughs> โอ้ อะไรเรดดี้อ่ะ เป็นไงพวก โอ้โห เรดดี้ถูกจับแขวนคอฮะ เอ่อ ไส้ทะลัก <laughs> โคตรน่ากลัวน้องๆ แล้ว อืม แล้วหน้า หน้าแยกด้วยนะ อ่ะ คลูเกอร์ มาจะเป็นยังไงพวก โอ้โห คลูเกอร์ คลูเกอร์นี่ไม่เท่าไหร่ฮะ แค่แว่นแตก ฉาบแตก เออ อ่า ฟันบอดอะพวก เฮ้ย ฟันบอด ฟันบอดไม่เป็นไรฮะ โอ้โห เฮ้ย แต่เพลงมันเอาเรื่องอยู่นะ เวเนเรีย ฟึบ อือหือ เวเนเรีย โดนอะไรวะ มันข้างของน้องครับ โดนเหมือนโดนกัดนะ แล้วหน้าตาน้องเหมือน โอ้โห อะไรมันดำๆ เป็นเลือดหรือเป็นอะไรสักอย่างครับ โอ้ ในบีดนี่มีจิ๊บชอบอยู่สองตัวนี้ ไอ้สามตัวนะ โอเรน เรดดี้ แล้วก็เวเนเรียนะครับ โอ้ ทำดีทำถึงว่าน้องเขาวาดสวยจริงๆน้องๆ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห mod horror ของบีด เจ๋งมากครับ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันนะว่าจะทำได้ดีไม่แพ้กันไหมดูสิ เกร โอเค เฮ้ย ซาว ซาวมันลึกลับ ซับซ้อนนะฮะ อืม ดี เกรก็ตกใจกลัวเหมือนเดิมครับ แต่เสียงโคตรดีเลยว่ะ บาดล่ะ โอ้โห บาด เฮ้ย บลัดอันนี้ดีฮะ ถังแตกเพราะโดนฉมวกเหวี่ยงใส่หัวนะ อือหือ น้องๆดูดิ โอ้ กาโนดนะ โอ้ ฉันเห็นหน้าแกแล้วกาโนด โอ้ โดนควักตาครับ แล้วแว่นก็ถูกถอดออกไปนะ โอ้ย ร่างกายบาดเจ็บด้วยนะครับ โอแว็กซ์ ยังไงลูก อือหือ แต่ละตัว โอ้โห ครั้งนี้ มีเอฟเฟกต์แสงสีแดงฮะ เหมือนโดน damage ทำร้าย มาแล้ว ไป โอ้โห แต่ละตัวสภาพ สกาย ฮึบ โอ้โห สกายครับ ถึงแม้ว่าจะโดนแค่เหล็กสองท่อน แต่ว่าอันนี้เจ็บมากดูน้องๆ แทงจากหัวทะลุถึงคางน้องๆ โอ้ โอ้ ชิบหาย โอ้ อะ ว้าว ดีจัด โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเมโลดี้นะ เริ่มจาก มิสเตอร์ซันครับ อือหือ โอ้ มิสเตอร์ซัน อันนี้ดี น่ากลัวฮะ โดเพอร์อะเฮ้ย โอ้ ขนลุกน้องๆ โดเพลฉีกปากตัวเอง โอ้โห โอ้ อันนี้น่ากลัวว่ะ เราเห็นเราตกใจเลยนะตอนแรกอะ มิสเตอร์ทรีอะ โอ้โห มิสเตอร์ที <laughs> กลายเป็นต้นไม้กลวงๆอันนึงฮะ โอ้ ซิมอน โอ้โห ซิมอน เดี๋ยวต้นไม้หลบไปก่อน ฉันอยากเห็นหน้าที่แท้จริง โอ้โห น้องๆ ว้าว โดนกัดหน้าแหกฮะ อืม ต้นไม้ในช่วยไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ และ คุณเทอร์เนอร์ฮะ โอ้โห รูเดิม แต่เขาไม่ขยับว่ะ คุณเทอร์เนอร์ โอ้ และนี่คือเมโลดี้ครับ โคตรดี และพี่ชิปชอบอยู่สองตัวนะ ก็คือ เอ่อ โดเพลกับ ซิมอนนะฮะ มิสเตอร์ซันก็ชอบนะ แต่ว่าสองตัวนี้มันสุดกว่าว่ะ โอ้ ว้าว mod นี้ทำดีว่ะ ไม่รู้จะชมบ่อยเกินไปหรือเปล่า เอาละสุดท้ายเลยครับ เสียง voice นะ ไปดูกันซิว่าจะเป็นยังไง เริ่มจาก มิสเตอร์ Fun Computer ฮะ เอ่อ เอาไว้ตรงนี้แล้วนะ เอา มิสเตอร์ Fun Computer ฮะ เฮ้ย เฮียวสอง เฮียวหนึ่ง เฮียวสอง อ๋อ we need help ฮะ ก็คือ เอ่อ ไม่ได้แสดงเป็นตัวหนังสือนะ แต่ว่าเป็นไฟล์ฮะ อืม ขอความช่วยเหลือนะ มิสเตอร์ Fun Computer ว้าว everyone ใครมาช่วยหน่อย ใครมาช่วยหน่อย มิสเตอร์ Fun Computer กำลังลำบากฮะ และตัวถัดไป เวนด้า ฆาตกรของเรา เวิร์บ อื้อหือ เฮ้ย ไอ้ยอันนี้ดี โคตรโรคจิต ชอบอ่ะ อันนี้คือชอบที่สุดใน mod นี้แล้วมั้งนี่ เวนด้า โอ้โห เอ็ม วี พี ว่ะ อ๋อ อ่ะ พิงกี้ จะเด็ดกว่านั้นไหมเนี่ย โอ้โห พิงกี้ อืม มันโดนทุบหน้าฮะ เหลือแต่ดวงตา โอ้ ไม่นะ พิงกี้ โอ้ เจ็บหน้าดูฮะ และ เจวิน โอ้โห เจวิน เจวินสำลักอะไรวะ โอ้โห เจวินก็ดี อ๋อ ล็อกแรกล็อกแรก <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ ดูครับ ทั้งหมด โอ้โห สุดยอด มิสเตอร์แบล็กล่ะ เฮ้บ มาแล้ว มิสเตอร์แบล็ก มาคลาม อ๋อ น้องๆ และนี่ครับ Voice ในโหมด Horror นะ โอ้โห สิบเต็มสิบครับ ร้อยเต็มร้อย โดยเฉพาะเวนด้านะ อ่ะ อุ้ย ตกใจ มีการช็อกเกิดขึ้นนะ โอเค และเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงสุดท้ายนะครับ เราจะมา mix โดยที่พี่จิ๊บจะคัดแต่ตัวที่พี่จิ๊บชอบแล้วกันนะ เราจะไม่ mix เสียงนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ mix เสียงรวมๆกันแหละ แต่ว่าเราจะ แต่ตัวเจ๋งๆด้วยนะครับ เดี๋ยวลองลองไปดูนะว่าพี่จิ๊บจะ mix ออกมาเป็นยังไงนะครับ ว่าเพลงมันเจ๋งด้วยตัวละครเจ๋งด้วยนะ เริ่มต่อบีก่อนแล้วกันฮะ อ่ะ เราเราขออนุญาตเอาไว้สามตัวนะฮะ นี่นะ และไปที่เอฟเฟกต์ฮะ เอ่อ โอ้โห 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 น้องๆ ฟังดูฮะ อันนี้มันออกน่ารักไปนิดนึง อ่ะ โอเคน้องๆ เรา mix ประมาณนี้ครับ โอ้โห ทั้งแอนิเมชัน ทั้งเสียงเพลงครับ เป็น mod ที่ดีที่สุดณขณะนี้เราชอบมาก โอ้ ว้าว อืมน้องเขาทำดีสุดๆไปเลยฮะ ทั้งเรียบเรียงเพลงทั้งโอ้โหตัวละครดูสิครับ วาดก็สวย mod นี้ไม่มีอะไรครับ นอกจากคำชม โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer ไว้นะครับ วันนี้ mod นี้คือดีมากนะครับ ไปเลยครับพี่จิ๊บลากันไปก่อนแล้วนะครับ mod นี้ขอบคุณน้องๆที่แนะนำ mod ดีๆด้วยนะครับผม ลาไปแล้วนอนหลับฝันร้าย คืนนี้เรา Sprunki จะไปเยี่ยมน้องๆ <laughs> เตรียมตัวรับให้ดี <laughs>